สวัสดีทุกๆคนนะครับ เจอผมอีกเหมือนเดิม ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ต้องพลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ก็หายไป 2-3 วันก็ มัวยุ่งกับงานประจำนะครับที่โรงเรียนนะฮะก็ไป <laughs> ศึกษาดูงานนู่นนี่นั่นก็หายไป 2 วันกว่าๆนะครับ ก็ไม่ได้เจอเพื่อนๆเลยนะฮะ วันนี้เช้าวันเสาร์นะครับ ก็ ที่ผมได้สัญญากับเพื่อนๆไว้นะครับ ว่าผมจะทำการต่อสาย จากกล่อง K-bar แล้วก็ มาที่ Receive นะครับ กล่อง K-bar ใครที่ยังเสียบสายไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปผมตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองไปต่อดูนะครับ ผมจะทำเป็นแบบต่อแบบธรรมดา แล้วก็ต่อแบบเป็น S bus นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะครับว่าแบบธรรมดาเนี่ยต่อยังไง แล้วก็แบบ S bus เนี่ยมันต่อยังไง แล้วก็ สำหรับในวันนี้ก็มีงานเข้ามา1ลำนะครับ กับของคุณเอก เดี๋ยวผมจะรีวิวในคลิปเนี่ยแหละบินให้ดูนะครับ บินแบบฮอปหน้าบ้านนิ่งๆนะครับ ผม ดูแล้วก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็แค่ปรับในส่วนของสายพานให้มันตึงหน่อย เพราะว่าสายพานมันค่อนข้างจะหย่อนนะครับ แล้วก็หางก็ไม่ได้เป็นอะไร ก็คือฮอลำนี้ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับ ก็เอามาเซตปรับตั้งค่าใหม่นะครับ เดี๋ยว เรามาดูต่อสายกล่อง K-bar ก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปดูฮอลำเนี่ยบินฮอปอยู่หน้าบ้านนะครับ แบบนิ่งๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้อาจจะส่งให้คุณเอกไปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูการต่อสายกันก่อนเลยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องเตรียมสาย 3 เส้นนะครับ เป็นแบบ 2 หัว นะครับ 2 เส้น แล้วก็เป็น 1 หัว แล้วก็แยกเป็น 3 หัว น้ำตาลแดงเหลืองแบบนี้นะครับ คือเตรียมไว้ 3 เส้นแบบนี้ ขั้นตอนแรก เดี๋ยวผมจะทำการเสียบให้ดูนะฮะ ก็คือมันไม่ได้อาจจะไม่ได้อยู่ตัวที่ตัวฮอนะ ก็คือผมจะเสียบให้ดูแบบนี้ง่าย ๆนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราก็หยิบสาย ที่เป็นแยกเป็น 3 หัวอย่างนี้ก่อนนะครับ เสียบไปที่ช่อง RXA นะครับ แบบนี้นะครับ เอาสีเหลืองลงข้างล่างแบบนี้ แล้วก็เส้นต่อมาก็เอาสีเหลืองลงข้างล่างเช่นเดียวกันก็ RXB แบบนี้ แล้วก็เส้นสุดท้ายเส้นที่ 3 ก็จะเป็น RXC แบบนี้ นะครับ ส่วน Channel ที่ 1 2 3 RD เนี่ยก็คือไปที่ servo นะครับ Channel ที่ 1 ก็คือ servo ยก pitch ตัวหลังนะครับ Channel ที่ 2 ก็คือ servo ยก pitch ตัวซ้ายนะครับ ถ้าเราหันหางฮอมาหาตัวเรานะครับ ถ้าเราหันหางฮอมาหาตัวเรา CH2 ก็คือตัวซ้าย ส่วน CH3 ก็คือ servo ยก pitch ตัวขวา RD ก็คือเป็น servo กันหางนะครับ ตอนนี้สายที่ออกมานะครับ เส้นนี้เส้นแรก ที่แยกเป็น 3 หัวนะครับ น้ำตาล นะครับอยู่ที่ช่อง 1 แดง อยู่ที่ช่อง 2 แล้วก็สุดท้ายสีเหลืองก็คือช่อง 4 ส่วนช่องที่ 3 ตรงนี้ก็คือ Speed Control นะครับที่จะเสียบเข้ามานะครับ แล้วก็สายที่ออกจาก RXB นะครับ ก็มาต่อที่ช่อง 6 นะครับ หันสีเหลือง มาทางด้านซ้ายแบบนี้นะครับ แล้วก็ เส้นสุดท้ายก็คือ RXC นะครับ แล้วก็ต่อที่ช่อง 5 นะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับเป็นการต่อสายแบบระบบธรรมดานะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูเป็นระบบ S-Bus กันบ้างนะครับ เดี๋ยวคุณดึงออกก่อน ระบบ S-Bus ก็มีแค่ ช่องเดียว นะครับ Speed เนี่ย ก็จะมาเสียบที่ RXB ส่วนตัว RXC นะครับ ตัวนี้ ก็ไปที่ Receive ที่มันจะมีคำว่า S-Bus ตรงช่องนี้นะครับ นะครับ จะเขียนว่า S-Bus รหัสเหลืองไปทางด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็ ส่วน RXB ก็คือ Speed Control นะครับ Speed Control ที่เราจะต่อไปที่ ตัว Speed เข้ามาตรงนี้ ส่วน Servo ทั้ง 4 ตัวก็คือก็ต่อเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราต้องตั้งค่าที่กล่องให้มันเป็นระบบ S-Bus เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาทำให้ดูนะครับว่า ในการที่จะตั้งกล่องให้เป็นระบบ S-Bus เนี่ยเราต้องทำยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยว เราไปดูฮอลูกค้าลำนี้ของคุณเอก บินก่อนนะครับ เดี๋ยวในคราวหน้าผมจะมาทำเป็นการต่อแบบเป็นระบบ S-Bus ให้ดูนะครับ ก็คือเราปรับที่ตัวกล่องเนี่ยปรับที่ตัวไหนอะไรยังไงนะครับ ให้มันเป็น S-Bus ต้องทำยังไงนะครับ แต่ว่า ตั้งในคอมก็ได้ ตั้งในบลูทูธก็ได้ หรือว่าจะตั้งในการ์ดเซตที่ผมใช้อยู่ก็ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูลำนี้ hop นิ่งๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะ ส่งงานเลยนะฮะสำหรับลำนี้บินส่งงานลูกค้าคุณเอกนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ วิทยุก็ใช้เป็น Radio Link เหมือนเดิมนะครับ พอดีหญ้ามันขึ้นสูงนิดนึงกลัวใบหางจะไปฟันหญ้านะครับก็เลยต้องมา ให้มันอยู่ บินขึ้นจากบนโซฟาแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูความนิ่งของมันเลยนะครับ นิ่งกริบเลยนะฮะ นิ่งมากๆนะครับ รอบไม่ได้เปิดเยอะนะฮะก็เปิดแค่ประมาณ60 65ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราลงจอดบนโซฟานี้เลยนะฮะ ผ่านนะครับก็บินส่งงานเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะส่งมาให้ ลูกค้าเลยนะฮะ ทำเป็นการต่อแบบระบบ S-Bus แล้วก็การปรับค่าที่กล่องให้เป็นระบบ S-Bus นะครับแล้วเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเดี๋ยวก็จะมาตั้งที่วิทยุนะครับ ใครที่ใช้เป็น FlySky เนี่ยเราตั้งเป็น S-Bus เนี่ยเราต้องทำยังไงนะฮะ ก็เดี๋ยวความรู้ก็จะมีมาเรื่อยๆยังไงก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็บินส่งงานเรียบร้อยแล้วกับของคุณเอกอาจหารนะฮะก็เดี๋ยวจะส่งไปให้ดูส่งไปให้ลูกค้าเลยนะฮะ ไม่ต้องดูแล้วเอาไปบินเลยนะครับก็สำหรับในวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ